สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็จะมารีวิวสกุชชี่อัปเดตของมินิก่อนนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าดูคลิปไม่ทันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะรีวิวนะ แม่มีของตัวนี้มาแจกนะคะ เป็น 12 Plus นะคะ เป็น perfume เป็นน้ำหอมนั่นเองนะ ที่ขายอยู่ตอนที่เซเว่นตอนนี้เลยแม่เอาสีชมพูมา อันนี้จะแจกอยู่ที่เพจของร้านนะคะ ก็คือ Facebook ชื่อน้องขุนพลนะ ลองเข้าไป search ดูได้หรือว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ จะให้ไปร่วมตอบคำถามนะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะสุ่ม ไม่ใช่สุ่ม สุ่มหาผู้ที่โชคดีนะคะ ยังไงเข้าไปดูกติกาที่เพจอีกทีนึงนะ เป็นหอมมากเลยนะ แล้วก็เป็นรูปของพี่ๆ BNK ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีกล่อง พัสดุ ตีกลับนะคะ เพราะว่าไปส่งแล้วเนี่ยบ้านปิดนะคะ แล้วก็ไม่ยอมไปรับที่ไปรษณีย์ตามที่กำหนดไว้เขาก็จะตีกลับมาที่ร้านนะคะ ก็ถ้าเกิดชื่อน้องชนันนิชาไผ่พันธ์นะคะ ดูอยู่หรือว่าชื่อไลน์ก็คือไข่มุกนะคะ ก็คือติดต่อมาแต่ว่าจะต้องมีเสียค่าส่งพัสดุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามน้ำหนักเลยเนาะ กล่องนี้น่าจะประมาณ 40 บาทนะคะ ค่าส่งลงทะเบียนกลับไปนะ ติดต่อมาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูสกุชชี่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นมีเดียมบันนะคะ มันเหลือน้อยแล้วนะคะ มีอยู่ 15 ชิ้น แม่ลดให้เหลือชิ้นละ 10 บาทนะ นี่เลย ก็เนื้อสโลอยู่แล้วนะคะ เป็นมีเดียมบันนะ ปกติก็อยู่ที่ 10-20 บาทนะคะ ลดลงมา 15 12 แล้วตอนนี้เหลือ 10 บาทนะคะ ลายก็จะมีหลายลายด้วยกันเนาะ อันนี้เป็นมีเดียมบันชิ้นละ 10 บาทนะ มีแค่ 15 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ส่วนมินินะก็จะมีเป็นชามข้าวแบบนี้นะคะ เป็นชามข้าวจิ๋ว เนื้อสโลนะคะ ชิ้นละ 10 บาท กล่องนมนะคะ อันนี้เราก็ดูรีวิวไปช้าๆเลยละกันเนาะ กล่องนม 10 บาท อันนี้เป็นไอติมโคนกะทิลายจุดนะคะ เป็นแบบนี้ 10 บาทนะ ต่อมานะคะก็จะเป็น มังคุดนะคะ มังคุดก็จะมี2สี อันนี้เป็นสีชมพู ต่อมาก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้คือจะเอาเฉพาะที่เหลือเยอะๆมารีวิวก่อนนะ อันนี้เป็นสีม่วง 10 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วนะคะ อันนี้ก็ราคา 10 บาทเหมือนกัน เนื้อนิ่ม slow นะคะ ก็จะเป็นชิ้นกลมๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ก็จะเป็นแบบสีๆนะ เนื้อ slow มากนะคะ แล้วก็จะเป็น mini size ใหญ่เลยนะ ต่อมานะคะเป็นม้ายูนิคอร์น อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ขายดีมากนะคะ ชิ้นเล็กนะ แต่ว่าก็คือเด็กๆชอบอะ แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันอาจจะน่ารักมากๆนะคะ แบบนี้ 10 บาทนะคะ แล้วก็เป็นวิปครีมก็จะจุกเนี้ยจะมีหลายสีนะ แต่ละแบบมีหลายสีนะคะ พวกเนี้ย อย่างเงี้ยก็จะมีหลายสีนะ อันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดู ต่อมานะคะ เป็นป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นนี้ก็จะชิ้นใหญ่ค่อนข้างคุ้มเลย มีฟ้าเขียวชมพู นะคะ แบบนี้เนื้อ slow อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายจิ๋วนะคะ นี่ก็จะบีบให้ดูด้วยเนาะ แล้วก็ไอติมลายวัวนะคะ เป็นแท่งใหญ่ 10 บาท นี่เลย จะคู่กับไอติมสีรุ้งนะคะ นี่ อันนี้ก็ราคา 10 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆแล้วนะ อันนี้กล่องนมเอาไปแล้ว ต่อมานะคะก็คือจะเป็นส้มนะคะ ส้มก็ราคา 10 บาท นี่เลย แล้วก็แอปเปิลนะคะ แม่คิดว่าขายถูกที่สุดแล้วนะ งดต่อรองราคาทุกรายการนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งทุกครั้ง ให้ดูค่าส่งด้วยตอนที่แม่สรุปยอดนะคะ ว่าค่าส่งเท่าไหร่นะ นี่เลยค่ะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าแพงไป บางทีแม่จะบวก ก็คือแม่จะบวกค่ากล่องไปด้วยนะคะ ไอติมโคนแหลม 10 บาทนะคะ แล้วก็นี้เป็นไข่ฟูจิ ก็จะมีหลายสีหลายหน้านะคะ ก็สั่งเป็นจำนวนชิ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวแม่เนี่ยจะค้าไปให้ ก็คือพ่อจะเป็นคนรับออเดอร์ คนตอบ แล้วก็คนแพ็คให้อยู่แล้วเนาะ อาจจะตอบช้าหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแบบ 12 บาทอุนจินะ เป็นไซส์มีเดียมเลยนะคะ แบบนี้ เป็นสีรุ้งนะคะ รุ้งออกส้มๆนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 12 บาท แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นไอติม 2 ชั้นแบบจิ๋วนะคะ เหมือนไอติมซันนี่นะคะ แต่ว่าเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็เนื้อสโลด้วย อันนี้คือ 12 บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นแบบราคา 35 บาทนะคะ ตอนนี้แม่จะเอาแต่ของถูกๆมาขายนะ ก็จะเป็น 10 บาท 12 บาท 35 แล้วก็ 40 บาทนะคะ เริ่มอันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นช้าๆ เพราะว่าบางคนบอกดูไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาวาฬนะคะ เลือกสีได้นะ อันนี้เป็นสีม่วงเนื้อสโลมาก แล้วก็มียูนิคอร์นด้วยนะคะ เป็นเขานะ อันนี้เป็น เอ้ย เมื่อกี้สีม่วงใช่ไหม แม่พูดม่วงไหม อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ ลายน่ารักมากเลย มีเป็นลายรุ้งแล้วก็เป็นตาเขานะคะ สโลทุกส่วนเลยนะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวก็จะเป็นลายดาวแบบนี้นะคะ ก็คือรูปเนี่ยลงไว้ให้ใน Facebook น้องขุนพลแล้ว ใครยังไม่กดถูกใจเนี่ยตามเข้าไปกดได้เลยนะ เพราะว่าของใหม่ๆจะลงไว้ให้ในนั้นก่อนนะคะ จะเห็นก่อนนะ อันนี้เป็นสีเขียวนะ แล้วมันจะมีสีชมพูด้วยนะคะ แม่ได้เอามาไหม ไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเราค่อยอันนี้ อยู่นี่นะคะ สีชมพูนี่เลย เป็นลายหัวใจนะคะ สีหวานมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เนื้อสโลมากเลย นิ่มมากนะคะ นี่เลย 35 บาท ก็ค้าแบบได้ 3 ชิ้น 100 นะคะ ทุกรายการใน 35 บาทนะ อันนี้เป็นหัวม้ายูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็งานดีผิวมันวาวนะ มีเขาด้วยนะคะ ลายสวย บอกเลยนะว่าสวยมากเลย วิ้งวิ้งนะคะ แบบว่าลายสวยมากเนาะ ผิวมันเงาเงานะคะ 35 บาท ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแตงโมซีกนะคะ แตงโมซีกก็สโลเหมือนกัน เนื้อดีนะคะ เวลาบีบก็จะฟินมากเลย แล้วก็นี้เป็นม้าพระจันทร์นะคะ จะมีสีนี้สีเดียวนะคะ น่าจะเป็นสีกาแล็กซี่เนาะ หรือเปล่า เป็นสีน้ำเงินชมพูนะคะ มันเคยมีมาหลายสีมากเลยเนาะ ม้าพระจันทร์ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นม้ายูนิคอร์นใส่ห่วงยางลายน่ารักมากนะคะ นี่ตัวจิ๋วๆ สโลนะคะ แล้วก็นี้เป็นลูกบอลนะคะ ลูกบอลไซส์ใหญ่เลย นิ่มมากนะคะ 35 บาท แล้วก็อันนี้เป็นไอติมโคนหมีใส่มงกุฎนะคะ แบบนี้นะ นี่ก็จะเป็น 35 บาททั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นหมี เอ้ยแมว เอ้ยหมู ใส่เอี้ยมนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ไอติมซอฟต์ครีมนะคะ ก็ชิ้นใหญ่นะ 35 บาทนะคะ ต่อมาที่ขายดีที่สุดเลยก็คือจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แม่ก็ชอบเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามัน slow มาก เนื้อนิ่มมากนะคะ งานสวยนะคะ เหมือนจริงเลยนะ สีเขาทำมาสวยมากเลย มีหลายสีนะ ก็เป็นชมพู อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สวยทุกสีเลยนะ จะซื้อไปสะสมให้ครบทุกสีเลยยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง นี่เลย 3 ชิ้นก็ 100 บาทนะคะ เนื้อ slow มาก นี่เลย ต่อมานะคะ นี่เป็นสีส้มนะคะ ข้างบนก็จะเป็นลายเหมือนโรยงาด้วยนะคะ เนื้อ slow มากเลยนะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ชอบกันมากเลย คือจะเป็นกล่องนมนะคะ กล่องนมใหญ่นะ แบบนี้ 35 บาทนะคะ มีหลายสีชมพูเขียวฟ้า ส้มเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสีมาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นลายด้านข้างเป็นหัวใจ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตานะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแมวใส่ชุดสีเขียวนะคะ น่ารัก อันนี้เป็นแบบแมวยืนนะคะ แล้วก็รุ่นที่มาพร้อมๆกันอีกก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเสือ เสือสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นเสือตัวสีขาวนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแมวตาแบ๊วนะคะ ลดราคาลงมาเหลือ 35 บาทนะ ปกติ 40 บาทนะคะ แต่ว่าไม่มีแพ็กเกจให้นะ แมวตาแบ๊วสีขาวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นหมาพันผ้าพันคอนะคะ อันนี้ก็จะเนื้อสโลว์มากนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้แฮมสเตอร์นะ แฮมสเตอร์ก็ลดราคาลงมานะคะ เพียงแต่ว่าผิวมันอาจจะยับยับนิดนึงนะคะ เป็นเส้นแบบนี้เนาะ นี่เลย ก็คือมันจะเป็นของไม่แท้ทั้งหมดนะคะ ร้านแม่ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องตำหนิหรือว่าไม่ใช่ของแท้ก็รับได้ก็ทักมาสั่งได้เลยนะคะ ช็อกโกแลตบาร์มี2สีน้ำตาลแล้วก็ชมพูนะคะ แบบนี้เนาะ แม่ก็จะยังบีบไม่ค่อยเป็น แม่ก็บีบๆไปอย่างนี้นะคะ สโลว์มากนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นแมวในแก้วกับแมวในแก้วนะคะ 35 บาท ตัวนี้เป็นตัวผู้หญิงนะคะ ตัวผู้หญิงผิวดำ 35 บาท แล้วก็เป็นฟันนะคะ เป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ 35 เนาะ แล้วก็นี้เป็นปากกานะคะ เป็นปากกาแมวนอนเหลือแต่สีขาวสีเดียวแล้วนะคะ เป็นปากกาเจลสีดำนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะขอเขียนมืออีกทีนึงนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นมีแมวนอนแล้วก็จะเป็นหมีสีชมพู แล้วก็อันนี้เป็นหมีสีเหลืองน่ารักสุดๆเลยนะคะ เนื้อนิ่มด้วย แล้วก็ตรงโคนไอติมก็นิ่มด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหมูสีชมพูนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโดนัทยูนิคอร์นนะคะ มี2สีชมพูแล้วก็สีขาว เนื้อ slow เหมือนกันเลยนะ สุดท้ายนะคะของ 35 บาท อันนี้เป็นกระบองเพชรนะคะ กระบองเพชรตาแบ๊ว 35 บาทเหมือนกันเนาะ น่ารักมากนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็คือลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ลิงก์สั่งของทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE นะคะ แม่ไม่รับผ่อนไม่รับจองไม่รับเติมเงินมือถือนะคะ รับโอนอย่างเดียวนะ เข้าไปดู Facebook ให้แม่ด้วยนะ แล้วก็กดถูกใจด้วย ของใหม่ๆมาจะลงนั่นก่อน แล้วก็ว่างถึงจะได้มารีวิวนะคะ บางทีของจะหมดก่อนเนาะ แล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะ รับของรางวัลเป็นน้ำหอมทเวลพาร์ทนะคะ ลาย BNK48 เลยนะ แล้วก็จะมีของรางวัลเป็นของอื่นๆด้วยนะ ประมาณ 4-5 รางวัลเลยนะคะ ยังไงฝากเข้าไปดูใน Facebook ด้วย วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ